สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ หรือว่า TONY PHEE ครับ ครับ ที่ผมเลือกที่จะมาตรวจสุขภาพกับ RSU Healthcare นะครับ เพราะผมทำงานประจำอยู่ในเมืองนะครับ บริเวณสุขุมวิท สามสิบเก้า การเดินทางมา RSU Healthcare ก็สะดวกสบายครับ นั่งรถไฟฟ้ามาลงป้ายรถไฟฟ้าพร้อมพงษ์นะครับ แล้วเดินย้อนกลับมาที่ปากซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด นะครับ หรือว่าใครจะขับรถมาที่นี่ก็มีที่จอดรถสะดวกสบายครับ ครับ หลังจากที่ผมได้รับการตรวจสุขภาพแล้ว ก็บอกได้คำเดียวว่าที่นี่มีการบริการที่รวดเร็วมากครับ ก็อยากจะแนะนำ RSU Healthcare กับเพื่อนๆนะครับ ที่ทำงานประจำหรือว่าอาศัยอยู่ในเมืองนะครับ นอกจากที่นี่จะมีการบริการที่รวดเร็วแล้วก็ยังสามารถเดินทางมาโดยรถไฟฟ้าง่าย แล้วก็มีที่จอดรถสะดวกสบายด้วยครับ ฝาก RSU Healthcare ด้วยนะครับ